ในสมัยเสวียนเต๋อแห่งราชวงศ์หมิงวันจุงกงเกาในได้ผ่านการสอบวัดระดับจังหวัดและได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าฝ่ายการศึกษาเนื่องจากไม่เข้ารับราชการจึงถูกโอนไปดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการอำเภอไทหัวเพราะจับโจรได้จับสาวขังไว้ที่ออฟฟิศเธอสวยมากฉันอยากติดตามคุณเขาตำหนิอย่างรุนแรงคุณจะละเมิดผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานได้อย่างไร ดังนั้นเขาจึงหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งแล้วเขียนคำว่าเฉานายทำไม่ได้ สี่คำแล้วเผามันทิ้งไปตอนเช้าโทรเรียกแม่เธอให้มารับต่อมาขณะที่กำลังเขียนเรียงความสำหรับการสอบเข้าราชสำนักจู่ๆก็มีกระดาษแผ่นหนึ่งปลิวลงมาตรงหน้าเก้าอี้ของเขาโดยมีข้อความสี่คำว่าเฉาในไม่สามารถเป็นได้ ดังนั้นเขาจึงเขียนได้เก่งมากและผ่านการสอบเข้าราชสำนักได้ มีหมอคนหนึ่งชื่อซานที่เมืองดูหางซึ่งได้รักษาชายยากจนคนหนึ่งที่ป่วยหนักโดยเขาไม่ได้เรียกร้องสิ่งใดตอบแทนเลยต่อมาเนื่องจากฝนตกคุณตรันจึงเข้าไปในบ้านหลังนั้นแม่สามีบอกให้ภรรยาของชายคนนั้นนอนกับเขาเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณภรรยาก็เชื่อฟังและเมื่อดึกเธอก็ค่อยๆเข้าไปหาเขาแล้วกล่าวว่าคุณช่วยสามีของฉันไว้เป็นความคิดของแม่สามีค่ะนายตรันเห็นว่านางยังสาวและสวย จึงรู้สึกซาบซึ้งใจจึงพยายามควบคุมความคิดอันเร่าร้อนของตนโดยพูดกับตัวเองว่าทำไม่ได้หรอกนางยังคงยืนกรานแต่คุณตรันก็พูดว่าไม่ และรอจนรุ่งสางในที่สุดฉันก็แทบจะห้ามใจตัวเองไม่อยู่และตะโกนออกมาสองคำว่าคำว่าเป็นไปไม่ได้มันยากเกินไปเมื่อเขาจากไปก็เป็นเวลารุ่งสางแล้วคุณทรานมีลูกเข้าสอบผู้ตรวจสอบปฏิเสธเรียงความของงอเขาและทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงร้องว่าเป็นไปไม่ได้จุดตะเกียงเพื่ออ่านอีกครั้งแล้วจึงปิดไฟมีเสียยงตะโกนต่อเนื่องกันอีกว่าเป็นไปไม่ได้สุดท้ายก็ตัดสินใจขจัดออกไปแต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงตะโกนดังๆว่าสองคำว่าเป็นไปไม่ได้มันยากเกินไปอย่างต่อเนื่องก็ให้ทัวร์หลังจากประกาศผลแล้วผู้สอบได้เรียกเขาเค หามาสอบถามเหตุผลเด็กก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเมื่อกลับถึงบ้านเขาได้เล่าให้พ่อฟังว่าเรื่องนั้นเกิดขึ้นเมื่อผมยังเด็กผมไม่เคยคาดคิดว่าสวรรค์จะตอบแทนผมอย่างนี้ ฟุงเทิงเป็นวัยกลางคนและไม่มีลูกภรรยามักแนะนำให้สามีแต่งงานกับภรรยาน้อยเพื่อจะมีลูกชายต่อมาเมื่อเดินทางไปเมืองหลวงเขาได้ซื้อนางสนมไว้เซ็นโฉนดจ่ายเงินถามชื่อเธอสะอื้นให้ไม่รู้จะตอบอะไร นางพยายามจะบังคับให้ฉันถามโดยกล่าวว่าเพราะว่าพ่อของฉันได้รับสินค้าที่จะโอนไปให้รัฐบาลมีการขาดทุนแล้วพ่อของฉันเป็นหนี้จึงต้องขายฉันเพื่อหาเงินมาจ่ายหนี้นายฟุงรู้สึกสงสารเธอจึงรีบส่งเธอกลับไปให้พ่อของเธอโดยไม่ขอเงินคืนแต่อย่างใดเมื่อเขากลับมาภรรยาของเขาก็ถามว่านางสนมของฉันอยู่ที่ไหนเขาบอกเหตุผลโดยละเอียดภรรยาพูดว่าคุณช่างเป็นคนเอาใจใส่จริงๆแล้วจะกังวลเรื่องอะไรล่ะอีกไม่กี่เดือนต่อมาภรรยาของเขาก็ตั้งครรภ์ในเย็นวันที่ภรรยาของนางกำลังจะคลอดลูกชาวบ้านได้ยินเสียงกลองและแตรประกา สว่าจงพาปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่มาที่บ้านของตระกูลพุงวันคลอดนั้นคือวันพุงกิงค่ะต่อมาฟุงกิงได้สอบผ่านวิชาทำเหงียนและได้เป็นข้าราชการตำแหน่งครูบาอาจารย์ของมกุฎราชกุมารจากนั้นได้เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นตำแหน่งราชการที่มีเกียรติศักดิ์ยิ่ง ในสมัยราชวงศ์หมิงนายซุนจี้เกาแห่งเมืองอูซีสอนหนังสือที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง นายหญิงขอให้คนรับใช้ชงชาให้ครูในถ้วยนั้นมีแหวนทองอยู่ในต้นทำเป็นไม่รู้และบอกให้แม่บ้านย้ายออกไปตกกลางคืนสาวใช้มาเคาะประตูบอกว่าคุณนายมาแล้วเขาหยิบกระดานขนาดใหญ่มาปิดประตูไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เข้าไปวันรุ่งขึ้นเขาขอลาออกมีคนถามเขาว่าทำไมเขาตอบว่านักเรียนเรียนไม่ได้อย่าเปิดเผยเรื่องนั้น ต่อมานายต้นได้สอบผ่านการสอบราชการและลูกหลานก็ได้เป็นขุนนาง พ่อของชาวโทนอาศัยอยู่ในเมืองเวินโจวมีลูกหลายคนและยากจนเพื่อนบ้านผู้ร่ำรวยไม่มีลูกจึงส่งภรรยาน้อยไปขอมีลูกชายตอนกลางคืนพ่อของจอโตอันได้รับเชิญให้ไปดื่มไวน์สามีแกล้งทำเป็นเมาแล้วออกไปส่วนนางสนมก็ออกมาให้บริการเขาและอธิบายเหตุผลพ่อของนายโทอันรู้สึกประหลาดใจและลุกขึ้นยืนแต่ประตูถูกปิดเขาโบกมือและเขียนข้อความในอากาศว่าต้องการถ่ายทอดศิลปะการหว่านเมล็ดพืชแต่กลัวเทพเจ้าบนฟ้าจากนั้นหันหน้าไปทางกำแพงโดยไม่มองดูนางสนมในปีอัดเหมาสมัยจินตงนายเจาะตวนผ่านการสอบระดับภูมิภาคผู้ว่าราชก หาราจังหวัดมีความฝันที่จะต้อนรับผู้ชนะรางวัลชนะเลิศคนใหม่คือนายโจโตอันโดยมีธงผืนใหญ่ที่มีข้อความว่าต้องการถ่ายทอดศิลปะการหว่านเมล็ดพันธุ์แต่กลัวเทพเจ้าบนสวรรค์ผู้ว่าราชการจังหวัดไม่สามารถเดาเหตุผลได้แท้จริงแล้วนายโตอันผ่านการสอบไล่ในปีบินตินผู้ว่าราชการจังหวัดได้แสดงความยินดีกับเขาและใช้โอกาสนี้บอกเล่าถึงสิ่งที่เขาเห็นในฝันพ่อของนายโตอันกล่าวว่านั่นเป็นคำพูดที่ฉันเขียนขึ้นในอากาศเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนแต่ไม่ได้ระบุชื่อบุคคลในเรื่องดังกล่าว ในสมัยราชวงศ์หมิงมีชายคนหนึ่งชื่อลู่กงหยงในไท่ชางซึ่งมีหน้าตาหล่อเหลามากในปีที่สามของรัชสมัยเทียนทวนคศหนึ่งสี่ห้าเก้าพระองค์ได้เข้าสอบที่เมืองหนานจิงในโรงเตี๊ยมมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาบนเตียงของเขาในเวลาเที่ยงคืนโดยตั้งใจจะมีสัมพันธ์นอกใจตอนแรกเขาอ้างว่าป่วยและนัดไว้คืนถัดไปเธอถอยออกไปต่อมาเขาได้เขียนบทกวีว่าลมเย็นและพระจันทร์แจ่มใสมีหญิงสาวมาแกล้งนักเรียนของเธอเธอยืมพินมาเพื่อบอกคำสัญญาของเธอเมื่อสิบปีก่อนเธอได้ทรต่อเติงนูรอจนเช้าเขาจึงหาข้ออ้างที่จะออกไปฤดูใบไม้ร่วงนั้นฉันได้สอบ แต่ก่อนนี้พ่อของเราฝันว่าผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบธงแบนเนอร์พร้อมทั้งคณะกลองและแตรให้แก่เขาบนป้ายนั้นมีคำว่านายบอกฟองทอนอยู่สี่คำ พ่อคิดว่านั่นเป็นสัญญาณว่าลูกชายจะสอบผ่านจึงเขียนจดหมายถึงเขาเขาเริ่มสงวนตัวมากขึ้นต่อมาได้สอบผ่านระดับปริญญาเอกและได้เป็นข้าราชการตำแหน่งธรรมจันทร์